สวัสดีครับ มื้อนี้ครับเอาสูตรเมนูกับแกล้มมาฝากกันครับ สิพาไปเฮ็ดเมนูกุ้งแช่น้ำปลาครับ เอาไว้เป็นเมนูกับแกล้มช่วงปีใหม่ที่กำลังมาถึงครับ ก่อนสิไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซมาครัวไว้นะครับสิบ่ได้พลาดเมนูแซ่บๆครับ มาลงมือแกะกุ้งกันเลยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับใส่ด้ามของช้อนครับมาแคะเอาเปลือกกุ้งออกครับ หลังจากนั้นครับใช้ไม้จิ้มฟันครับจิ้มหลังกุ้งตรงคอที่สองนะครับดึงเศษดำออกมาครับง่ายๆแค่นี้ครับไปต่อกันเลยครับ หลังจากแกะกุ้งเสร็จแล้วนะครับเติมเกลือนิดหน่อยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งครับเราสิคนไปเรื่อยๆครับให้น้ำแข็งละลายเลยนะครับคนเบาๆนะครับเดี๋ยวกุ้งสิช้ำครับ เสร็จแล้วปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากครบเวลานะครับนำกุ้งไปล้างด้วยน้ำสะอาด สองถึงสาม รอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราสิเอากุ้งมาใส่กับน้ำปลาครับ เราใส่น้ำปลายี่ห้อใดก็ได้นะครับมื้อนี้ใส่ไป สอง ช้อนโต๊ะครับสำหรับผู้ใดครับขาดนัวบ่ได้นะครับ เติมผงนัวอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ ปิดฝาแล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สามสิบ นาทีครับ ระหว่างนี้ครับมาลงมือเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยครับ น้ำปลาครับ สอง ช้อนโต๊ะครับตามด้วยพริกขี้หนูเขียวครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ น้ำมะนาวครับตามชอบครับ รากผักชีครับ น้ำกระเทียมดองครับ กระเทียมดองแล้วก็กระเทียมจีนครับ จากนั้นครับปั้นให้ละเอียดเลยนะครับ อย่าลืมเติมเกลือนิดหน่อยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเราใส่ผักชีครับเพิ่มความหอมแล้วก็สีสันครับ อัตราส่วนเครื่องปรุงนะครับเราสิเพิ่มสิรสตามชอบเลยนะครับ ตามด้วยใบสะระแหน่นะครับ ปั่นทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับน้ำจิ้มรสเด็ดของเราครับ สีสันสวยงามครับ ส่วนกลิ่นนี่ครับบอกเลยว่าหอมมากๆครับ มาต่อกันที่หอมเจียวนะครับ เราใส่เป็นหอมแดงนะครับ หั่นแล้วก็นำมาเจียวกับน้ำมันครับ อันนี้ใส่ไฟอ่อนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ไหม้ก่อนสุกนะครับ สีเริ่มเหลืองแล้วตักขึ้นพักได้เลยนะครับบ่ต้องรอให้สีเข้มครับ เดี๋ยวหอมจะไหม้ครับเฮ็ดให้รสชาติขมนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ มาจัดจานกันเลยนะครับ กุ้งสดๆเด้งๆครับ ส่วนน้ำจิ้มนี่หอมแซ่บครับรสเด็ดครับโรยหอมเจียวนิดหน่อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซมาครัวด้วยนะครับสิบ่ได้พลาดเมนูแซ่บๆครับผมขอตัวไปกินก่อนครับไปแล้วครับ